หลังจากทำคลิปรองเท้าที่ว่าผมเย็บทุกคู่ไหมบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่ว่าแล้วแต่แต่ส่วนผมชอบการเย็บเพราะมันทนเพราะผมเน้นใช้งาน เอ่ออย่างที่บอกคือส่วนใครที่ เอ่อคิดจะขายต่อหรือว่าคิดจะ ใช้เบื่อแล้วขายก็ ไม่ควรเย็บนะครับเพราะราคาจะตกนี่อย่างนี้โอเจแปนนะนี่ผมก็เย็บ นี่เชียร์ทอนตัวท็อป นี่ปุ่มดำปุ่มใสก็ เย็บส่วน ตัวนี้เป็นรองเท้าเก็บเลยนะครับผมเก็บไว้โชว์แล้วก็ไว้ใส่เล่นๆเบาๆก็เลยยังไม่ได้เย็บเพราะว่าไม่ได้ไว้จะไม่ได้จะไว้ใส่ใส่แข่งหรือว่าเวลามีรายการอะไรก็ไม่ได้แข่งไว้ไว้ใส่ซ้อมเด็กไว้ใส่ซ้อมครับก็เลยไม่ได้เย็บอันนี้เพราะว่ามันเป็นรองเท้าคลาสสิกที่เก็บไว้แต่ต้องเอามาใช้บ้างเดี๋ยวกาวมันจะเสื่อม ตอนนี้ครับแต่เนี้ยเพิ่งใช้ไปเบาๆส่วนมากจะเป็นการใช้สอนเด็กเดินเบาๆอะไรในสนามหญ้าเฉยๆครับก็เลยไม่ได้เย็บเนี่ยอันนี้เหมือนกันนี่ก็ไว้ใส่สอนเด็กไม่ได้เย็บ นี่ นี่เหมือนกัน ไว้ใส่สอนเด็กไม่ได้เย็บผมจะเย็บ เฉพาะที่คู่ที่จะใช้ใส่แข่งก็มีรถเยอะก็สิบกว่าคู่ นี่ ก็เย็บ เจแปน อัลฟาเจแปนเย็บคู่ที่ไม่เย็บก็คือ ผมจะไว้ใช้สอนเด็กคือใช้เดินเบาๆหรืออะไรเพราะว่าเย็บมันก็มีราคาก็สามร้อย สามร้อยห้าสิบจะเย็บทุกคู่ก็ไม่ได้ส่วนตัวนี้อ่านี่เป็น ไนกี้ของเพื่อน อ่านเรศกับแกแก้วอดีตนักเตะเมืองทองก็เขาให้มา ก็ ไว้โชว์ ส่วนแล้วอีกอันนึงก็อันนี้ที่ไม่ได้เย็บ ก็เป็นรองเท้าของ กัปตันต้นนฤบดินทร์นะครับก็ตอนนั้นไปเรียนด้วยกันเรียนโค้ชด้วยกันก็ ให้รองเท้ามาพร้อมลายเซ็นก็ไม่ได้เย็บ เป็นที่ระลึกครับนี่ เป็นเสื้อด้วยนี่เสื้อตัวนี้ ตัวนี้นะครับดูพร้อมลายเซ็น ก็สรุปนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยใคร ชอบความทนทานใช้ไปสักพักก็ไปเย็บ แล้วก็ส่วนคู่ที่ไม่เย็บก็คู่ที่ใช้เบาๆไม่จำเป็นต้องเย็บเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ร้านนะแต่รู้สึกว่าทั่วประเทศน่าจะประมาณสามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ อ่าใช้ เอ็น หรือว่าได้ พี ยู อะไรสักอย่างเนี่ยทนทานเลยสวยๆเลย ก็ตามนี้ครับก็แล้วแต่คนชอบไม่มีผิดมีถูกครับก็